สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถ เอส ยู วี Premium มานำเสนอหนึ่งคัน คันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวออกห้าง สภาพสวยเหมือนกับป้ายแดงเลย เซอร์วิสศูนย์ทุกระยะ ขับดีมากกับคันนี้เลย Subaru XV สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบห้า นั่นเองค่ะ มาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยค่ะ เริ่มจากไฟด้านหน้าเป็นแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบสามมิติ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ดาวลูกไก่เคๆแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ มาด้วยทรง เอส ยู วี นะคะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด ค่ะ ถัดกันมาเป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวค่ะ มาด้วยสีขาวซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ท้ายรถเลยนะคะ ท้ายรถก็สวยงามไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าและด้านข้างเลย ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านบนสปอยเลอร์นี้เลย ถัดกันมาตรงกลางนะคะ มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ แล้วก็ AWD นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ และภายในห้องเก็บสัมภาระก็กว้างมากๆนะคะ สามารถขนสัมภาระได้แบบจุกๆเลย หรือว่าจะต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเบาะแถวที่สองก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ มาดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารดูเท่แล้วก็ล้ำสมัยมากๆเลยนะคะ ภายในคือตกแต่งด้วยโทนสีดำ อย่างเบาะของเขาเป็นเบาะหนัง Recaro เท่ๆเลยค่ะ ทรงสปอร์ตมีปีกโอบกระชับมาให้ด้วยตัดคาดกับเส้นสายสีแดงทำให้ตัวรถดูสปอร์ตเท่สุดๆเลยค่ะ ในส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ มาด้วยโทนสีดำตัดคาดกับลายเคปลาเท่ๆเลย แล้วก็ตรงกลางมีหน้าจอมาให้นะคะ ถัดกันมาในส่วนของปุ่มนะคะ จะเป็นของปุ่มปรับแรงแอร์ปุ่มปรับแรงลมค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นั่นเองค่ะ ถัดกันมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ และปรับโหมดต่างๆได้จากตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีคำสั่งเสียงมาให้ด้วยค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ถือว่ากว้างมากๆ นั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งกันเลยนะคะ และเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนัง Recaro เช่นกันค่ะ ตัดคาดกับเส้นสายสีแดงเท่สปอร์ตสุดๆ และตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้เป็นที่เท้าแขนนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ รับรองได้เลยว่าใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอน แถมเลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้เพียงแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ และราคานะคะก็ยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะ